การจดทะเบียนฟาร์มวัวเนี่ยมันค่อนข้างมีรายละเอียดเยอะนะครับ ก็มีหลายสมาคมก็ลองศึกษาดูนะครับ เรื่องสมาคมว่าเราจะอยู่สมาคมไหน ก็มีทั้ง ทำครั้งเดียวก็ไม่ต้องชำระค่าสมาชิกนะครับ ก็คือเสียครั้งเดียวแล้วก็ มีเสียเป็นรายปีก็มีบางสมาคม เรื่องสมาคมเราลองศึกษาดูเอาเองนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนเงื่อนไขของแต่ละสมาคมนะครับ ส่วนเรื่องใบสมัครเนี่ยมันมีทั้งสมัครทางไปรษณีย์นะ แล้วก็สมัครที่หน้างานก็คืองานประกวด วัวทั่วไปนะครับ หรือว่าเราจะไปสมัครที่สมาคมก็ก็ลองศึกษาดูช่องทางที่มันง่าย นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยเลือกสมัครช่องทางก็คือโหลดใบสมัครมาจากแอป นะจากสมาคมผู้บำรุงโคบราห์มันแห่งประเทศไทยนะผมเลือกสมาคมนี้ ก็กรอกใบสมัครนะครับกรอกรายละเอียดไปนะครับ เรื่องอชื่อฟาร์มโลโก้นะครับ เรื่องโลโก้เราก็เลือกสักสามโลโก้นะเพราะว่าถ้าโลโก้แรกไปซ้ำกับฟาร์มอื่นเขาก็จะเลือกเป็นโลโก้ที่สอง โลโก้ที่สาม แต่ทีนี้เน้นเรื่องเบอร์ติดต่อพยายามลงเบอร์ติดต่อไปให้เขาสามารถติดต่อกลับมาหาเราได้ เพราะว่าถ้ามีข้อติดขัดเอกสารขาดเหลือตรงไหนเขาจะได้โทรกลับมาได้นะทีนี้แล้วเราก็ติดตามช่องทางก็คือผ่าน เฟซบุ๊กนะครับของสมาคมแต่ละสมาคม การสมัครก็ไม่ยากนะครับ เอกสารก็รวบรวมตามที่เขาแจ้ง แล้วก็มีค่าสมัครสมาชิกนะครับ อย่างที่ผมสมัครผมก็โอนแล้วก็ปริ้นสลิปออกมาแนบไปนะใครที่ไม่สะดวกโหลดหรือว่าไม่ถนัดก็ ไปเที่ยวตามงานแล้วก็สมัครหน้างานประกวดก็ได้นะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ให้ลูกให้หลานศึก